UrboyTJ รักษาตัวใน ICU เปิดใจเหมือนโดนจับเข้าคุก ทำเอาหลายคนเป็นห่วงไม่น้อยกรณีแรปเปอร์ดังเต๋าทีเจหรือ ยัวร์บอยทีเจ ออกมาประกาศขอพักงานเพื่อไปรักษาตัวจากอาการป่วยซึมเศร้าไบโพลาร์ที่ทำให้ก่อนหน้านี้ตัดสินใจทำในสิ่งที่ไม่สมควรทำแต่ไม่สำเร็จ ก่อนที่เขาจะหายตัวไปในช่วงกลางดึกที่ผ่านมาจนเพื่อนๆพี่ๆคนสนิทประกาศตามหากระทั่งได้มาอัปเดตช่วงเช้าที่ผ่านมาว่าเต๋ากลับมาบ้านแล้วโดยล่าสุด UrboyTJ ได้ออกมาโพสต์อัปเดตผ่าน Facebook และ IG ถึงสถานการณ์ตอนนี้ของตนเองว่ายังมีชีวิตอยู่ และกำลังเข้ารับการรักษาด้วยไฟฟ้าที่ห้อง ICU โรงพยาบาลแห่งหนึ่ง พร้อมกับเปิดใจถึงความรู้สึกตอนนี้ว่าผมยังมีชีวิตอยู่ครับกำลังเข้ารับการรักษาด้วยการบำบัดด้วยไฟฟ้า ตอนนี้ผมอยู่ ICU ในโรงพยาบาลแห่งหนึ่ง ผมรู้สึกเหมือนโดนจับเข้าคุกยังไงก็ไม่รู้ มีกล้องวงจรปิด มีกระจกกันกระสุน หลายคนคงคิดว่าดีแล้วไงจะได้ไม่ทำร้ายตัวเอง แต่ผมกลับรู้สึกเหมือนผมอยู่ในคุกที่จะทำอะไรก็ไม่ได้ ไปไหนก็ไม่ได้ อยู่ในห้องเล็กๆ ใส่เครื่องช่วยหายใจ นี่คือประสบการณ์ครั้งแรกใน ICU ของผม และผมก็ไม่ชอบมันมากๆซึมเศร้าไม่ใช่โรคเรียกร้องความสนใจ เพราะความสนใจมันไม่ได้มีประโยชน์อะไรเลยครับ ผมไม่ได้ต้องการให้ใครสนใจ โดยเฉพาะพวกที่พูดแย่ๆ ถามว่าผมแย่ไหม ก็แย่ครับ แต่ทำไงได้ครับ มีคนรักก็ต้องมีคนเกลียด ผมอ่านทุกข้อความใน Twitter ขอบคุณที่ยังรักผม ในวันที่ผมรักตัวเองยังไม่ได้เลย นี่จะเป็นข้อความสุดท้ายที่เขียนจากผม เต๋าทีเจ จิรายุทธผมยังมีสติอยู่ และทำการรักษาต่อไปจนกว่าจะหายครับ แล้วพบกันใหม่ครับ ทีมข่าวก็ขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจ ส่งไปยัง UrboyTJ ให้ก้าวผ่านวิกฤตในครั้งนี้ไปได้ด้วยดีนะคะ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ